โอเค นั่งสวยๆรอคุณแม่ อยากจะกินแครอทเธอเป็นกระต่ายหรือไง ดูทำหน้าแอ๊บแบ๊ว ดู ตั้งใจมากทุกคน ยาเขาน่ารักมากนะทุกคนบอกอะไรก็ฟังแม่ไม่เหนื่อยเลย นี่ น้องจะกินแครอท ไม่ใช่ตุ๊กตานะนะ นิ่งมาก <laughs> โอเคแครอทมาแล้วนะคะ นี่ มาแล้วนี่แครอท แครอท โอ้อยากกินนะสิอ่ะมาป้อน อ่ะขยับมาหาแม่เลย อ่ะขยับขยับขยับแทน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  อ่ะนั่งลงนั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้ น้องมานั่งตรงนี้ เอ๊ะนั่งลงเอ้ยเก่งเก่งเก่งมองมองมองกล้องมองกล้อง มองกล้องเหรอ มองกล้องเลย มองกล้องเลย เอ๊ะมองสวยๆมองกล้อง เดี๋ยวแม่ให้กินนะ อ่า เวลากินต้องทำไง ขอแม่ก่อนขอสวยๆสวยๆเออสวยๆอันนี้เขาเรียกว่ามือ มือ อีกข้างหนึ่งก็มือ อีกข้างหนึ่งก็มือข้างนั้นน่ะข้างนั้นเออ แม่ชิมก่อนว่ามันหวานป่ะโอ้หวาน เป็นแครอทที่หวานมากนะทุกคน ยาชอบกิน ขอสอง hand two hand two hand โอเค สวยยังสวยแล้วก็ให้กินได้นะคะอ่าเข้ามาใกล้ๆแม่เลย เข้ามาคนสวยเข้ามาใกล้ๆอ่ะ แม่ให้กินแล้วอ่ะ โอ้โห <laughs> กลัวไม่ได้กิน อืม อืมถ้าให้กินเองไม่กินนะทุกคนเดี๋ยวจะทดสอบ นะอ่ะกินเอง ไม่กิน ทำยังไงก็ไม่กินถ้าแม่ไม่ป้อน อ่ะเดี๋ยวแม่ป้อน อ่ะขอใหม่ เก่งมาก อืม เขาชอบกินผักผลไม้ หลังๆเนี้ย แม่ก็ให้กินเอ่อ ปลาแซลมอน freeze dry นะคะ เพราะว่าตั้งแต่ผ่าตัดมา คุณหมอเขาให้บำรุงร่างกายจะได้แข็งแรง ก็เลยให้น้องกินปลาแซลมอน แล้วก็ปลาทูน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ด้วยความที่กลัวลูกแบบมีไขมันแล้วก็ปลาทูน่าไปล้างในน้ำอุ่นนะ กินแต่ปลา แล้วก็มีกินไข่ขาวบ้าง กินมากไม่ได้ไข่ขาวนะคะ เพราะว่ามีอาเขาแบบกินแล้วเขาติดคอแล้วเขาก็ไอทุกทีเลย นะ คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะคะทุกคน ช่วงนี้ ช่วงเดือนมีนาเมษานะคะ เราก็ไม่มี คลิปไปเที่ยวเลยนะคะทุกคนเราก็หยุดเที่ยวไปสองเดือน อยู่บ้านค่ะ ก็เลยจะมีแต่คลิปน้องมีอานะคะแต่ก็จะเป็นคลิป คลิปสั้น เป็นคลิป short คลิปหนึ่งนาทีมั่ง ไม่ถึงหนึ่งนาทีมั่ง แล้วก็ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามน้องมีอานะคะ อ่ากินเยอะแล้ว กินเยอะแล้ว พอแล้วนะคะ ให้อีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวไม่สบายใจ เดี๋ยวไม่ปลื้ม ให้ชิ้นหนึ่งอ่ะขอสวยๆ ขอดีๆ ครั้งสุดท้ายเอา one two three two hand two hand two hand โอเค two hand อ่ะมามา อืม อร่อย อ่ะ อร่อยเลียปาก เลียปากอีกทีนึง สองที โอเค